ลูกไปพักที่ถ้ำภูผาพึ่งที่หลวงพ่ออ้มนะคะท่านกราบนิมนต์พระองค์หลวงตาไว้ด้วยเจ้าค่ะ
หาพึ่ง
ถ้ำผาพึ่งที่มุกดาหารเจ้าค่ะ
มุกดาหารครับผม
มุกดา
ถ้ำผาผึ้งมุกดาหาร
มุกดาหารเจ้าค่ะ
เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนไอ้ถ้ำผาพึ่งนี่นะ
ที่หลวงปู่กงมาอาจารย์กงมา
นะ
อยู่ดงหลวงเจ้าค่ะ ดงหลวงเจ้าค่ะ ที่หลวงหลวงปู่กงมา
เดี๋ยวเรามันเที่ยวสแลกทำไมมันถ้ำผาพึ่งมา ผ่านสายตา เราไปได้วะ
อำเภอดงหลวงครับผม
อำเภอดงหลวงถ้ำผาพึ่ง
กกตูม
อ๋อมันมันดงหลวงก้านเหลืองไปนี่นะ
กกตูม ใช่เจ้าค่ะ
ไปดงหลวงไปก้านเหลืองไปผ่านไปนู่นนะเออเข้าใจเข้าใจ
กันเหลือง แล้วมันโซ่นะปกโต้แล้วก็
นั่นละ นี่ละที่ไปหากูนั่นน่ะ เขาเรียกภูทอก
ที่อยู่ใกล้
และภูทอกมันเป็นเขาสองลูก เวลาน้ำมันไหลลงมาช่องนี้พญานาคอยู่ข้างบน
อ๋อ ที่ทองไปเจอ
นะนั่นก็นั่นแล้วถ้าหินทองจะตายกลางคืน แผ่นเดี๋ยวจะได้แผ่นกลางคืนท่านหินทอง พญานาคมันอ้าปากขนาดนี้ คนไปเหนื่อยๆไปจากบ้านที่ฐานเดินนะแต่ก่อนไม่มีรถนะ เดินจากที่ฐานยโสธรจะมาหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นที่ บ้านหนองเขยเนี่ย พอมาถึงที่นั่น มาภูทอกเหนื่อยก็ขึ้นนอน บนถ้ำนี้หลวงตาอยู่ถ้ำทางนั้น หลวงตาหนึ่งท่านอยู่ประจำมานานแล้วนี่นะ มาอยู่ประจำมานานแล้ว ท่านรู้เรื่องของพญานาคนี้ได้ดี ในพอท่านยิงทองกับพระองค์หรือสององค์ไปด้วยก็บอกว่าคุณหลานวันนี้ เป็นคุณหลานเป็นพระแปลกหน้ามาว่างั้น วันวันนี้ญาติจะลงมาจากภูเขามาเยี่ยมนะกิริยาการเสียงเป็นลักษณะใด คุณหลานอยู่สบายสบายไม่เป็นอะไรแหละว่างั้นมาทักทายปราศัยธรรมดาแต่มีตามนิสัยของสัตว์ประเภทนี้คือพญานาค นอนสบายทีนี้พอตกคืนมาทีนี้เหนื่อยสิ ก็เลยนอนอยู่บนเตียง โอ้ยพญานาคมาจริงๆเวลามาไม่ได้บอกไม่ได้ยินเสียงคือแล้วแต่จะใช้เสียงไม่ใช้เสียงแล้วอยู่ๆก็ อ้าปากขนาดนี้ปรากฏว่า พญานาคตัวเท่ากับลำตาลนี่นะปรากฏว่านะ ท่านทิ้งทองหน่อยนี่พญานาคก็มาอ้าปากนี่ ขู่ฮ่า ฮ่าขึ้นนี่แล้วเนี่ยอ้าปากเนี่ยพ่อพ่อใช้เจอโอ้ยร้องก็โอยหลวงตาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ต้องกลัวไม่กลัวไงงูใหญ่จะกัดจะกินอย่างนี้นะว่าไม่ใช่งูใหญ่แล้วมันอยู่เฉยๆเธอเลยไม่ยอม เลยเรียกไปเอาท่าอยู่ทางโน้นมา ให้พระให้มาหานี่อันนี้ไม่กล้าลุกกลัวพญานาคจะกลืน นอนอยู่นั่นตัวแข็งอยู่นั่นแหละเรียกมันละมันมันพ่อ พ่ออยู่อย่างเหมือนอ้าปากขนาดนี้นะ ก็บอกพระให้พระจุดจุดไฟมา จุดไฟใส่โคมไฟมาแล้วเวลาใส่โคมไฟมาก็ให้ไม้ยาวๆนี่เอาโคมไฟต่อใส่ไม้นี่ให้ยื่นไปก่อน ถ้าถ้ามาจะกลัวจะมาเหยียบงูใหญ่ ให้ให้เอาไม้นี่สอดไปดูทางไปแล้วก่อนแล้วค่อยมาอันนี้ก็ก็เลยเอาอันนั้นล่ะเอาโคมไฟห้อยนี่แล้วก็ถือว่าเรื่อยๆพอมาถึงนั่นก็เงียบเสียไม่มี มาดูที่ไหนก็ไม่เห็นพอกลับไปเดี๋ยวขึ้นฟ้อขึ้นอีกแล้วท่านนี้ท้องเกือบตายคืนนั้นพอตื่นเช้าแข่งเลยไม่ทราบได้ฉันอาหารหรือไม่ฉันเราไม่ได้ถามตรงนี้นะก็ไปเลยที่ออกมาก็ท้าทายเอาใครใครว่าผีว่าสางว่าอะไรไม่มีให้มาภูเขาลูกนี้ให้มาถ้ำนี้ว่า กลัวจะตกภูเขา <laughs> นะไอ้ที่คนว่าพวกผีพวกพญานาคพวกสัตว์ต่างๆประเภทกายทิพย์ไม่มีแล้วให้มา ท่านบอกคือท่านได้ประจักษ์แล้วหายสงสัยทุกอย่างแล้วถ้าใครเก่งว่าสัตว์เหล่านี้ไม่มีแล้วให้มา เออ ไม่มีใครไปแล้วมั้ง ไม่มีใครกล้าไป นี่พญานาคบางทีก็ลากเหมือน <coughs> ต้นตาลทั้งต้นเนี่ย เหมือนว่าถอนทั้งรากแล้วก็ลากลงมาจากภูเขา เสียงซ่า ซ่าผ่านวันนี้หลวงตาอยู่ฟากทางนั้น ตรงนี้มันเป็นร่องเนี่ยภูเขา หลวงตาอยู่แล้วอยู่ภูถ้ำนั้นทางนี้อยู่ถ้ำนี้นี่เป็นช่องเรียกกันได้อยู่ บอกนี่เวลาเขาลงมานี่ซ่า ซ่าลงไปเรื่อยไปถึงโน่น เวลา ส่วนมากไม่แต่เวลาลงมาเขาทำฤทธิ์มากเวลาขึ้นไม่ค่อยได้ยินเสียงเงียบ เวลาเขาลงมาเป็นอย่างนั้นนะท่านนี้ทองจึงเข็ด นอนได้คืนเดียวท่านว่าโอ้ยอยู่ไม่ได้ท่านว่างั้นนะ <laughs> เพนเลยก็ งูใหญ่จะกลืนท่านไม่บอกพญานาคนะเพราะว่างูใหญ่จะกลืนท่าน <laughs> เสียงมันห่อห่ออยู่ทุกหัวเดียวว่างั้น ไปแล้ว
เจ้าของกระเป๋ามาแล้วครับ
ไหนอ่ะเนี่ยเอาไปที่ส่งไป เอาไป ก็ลืมด้วยนะไอ้กระเป๋ากระเป๋านั้นกระเป๋านี่ลืมด้วยแล้ววะ อ๋อ แล้วไปอ่ะ
ชาวนาตาหลิวบอกว่าหลวงตาเคยไปไปขุดสระไว้ที่นั่นเจ้าค่ะ แม่ออกนะคะ
แล้วว่าไงล่ะ
ชาวนาตาหลิวบอกว่าหลวงตาไปนำขุดสระไว้ที่นั่นเจ้าค่ะ
นั่นแหละมันไม่มีน้ำจะกินมันจะตาย
เจ้าค่ะ
แล้วเราก็เลยเขาประชุมลูกบ้านเขาทำเขาเองนั่นนั่นเราไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเขามาขอร้องให้เราเป็นหัวหน้า
เขายังระลึกถึง
ดูแลคอยแนะนำเขาเขาจะเป็นผู้ลงมือเองทั้งบ้านเขาบอกนั่นเลยแล้วก็เราก็เลยพักอยู่นั่นเพราะว่าร่วมเดือนนะ เขาขุดสระร่วมเดือนเหมือนกันล่ะไปพักอยู่ที่นั่น วัดโคกบ้านนาตะหลิว บ้านส่งบ้านไหนนี่ไม่รู้ละ
แต่นั่นโซ่
เออบ้านส่งบ้านอะไร ไปเขาเอาจริงเอาจังนะคนทั้งบ้านนี่ไม่ให้ขาดวันหนึ่งวันหนึ่ง ถ้าใครรายไหนจะมีความจำเป็นจะไปทำงานอะไรเขาต้องรีบมาบอกเราวันนี้คนนั้นไม่ได้มาทำงานนอกนั้นทำกันทั้งบ้านทั้งบ้านเลย ตามคำที่เขามาขอร้องเราเขาจะรับรองทุกอย่าง ขอแต่เราเป็นร่มโพล่มไทรดูแลเขาเท่านั้นเองเป็นกำลังใจให้เขาว่างั้น
นี้ว่ะ
ทีนี้ประกอบกับที่นั่นมันมันไม่มีน้ำกินจริงๆนี่นะมันหมดจริงๆน้ำ น้ำกินไม่มีเราก็ไปไปอยู่ที่นั่น แล้วเขาก็ทำนั่นละที่ว่าบ้านน้อยที่เราทำสาให้เข้าใจแล้วหรือ
ใช่ ค่ะ
เราเองเราไม่ไปจับแม้ก้อนดินก้อนหนึ่งแล้วก็ไม่ไปจับเขาทำต่างหาก
แต่ชาวบ้านยังระลึกถึงอยู่เจ้าค่ะ
อ๋อบ้านโซที่กูหนีเมืองหนึ่งว่ะ
นั่นแหละ บ้านไอ้บ้านซ่องบ้านกกตูมบ้าน
บ้านกกตูมอะเจ้าค่ะ
เออบ้านกกตูม
ลงไปเป็นนาตาหลิวเจ้าค่ะ
บ้านอะไรหลายบ้านอยู่แถวนั้นนะโอ้ยเขามารวมกันทำเนี่ยหมายสามัคคีกันมากนะ สมที่เขามาปฏิญาณตนมาขอเราให้เป็นร่มโพล่มไทรให้เท่านั้นพอเขาว่าไอ้เรื่องแรงงานนะเขาจะจัดของเขาเอง โอ้ยคนนี่ มืดมืดทุกวันทุกวันนะไม่นานเสร็จสานะ สานี่สาเรียกพวกบุ้งกีพวก เขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือรถไม่มีนะรถงานไม่มี ขุดดินแล้วก็ใส่ใส่เจาะขุดจอบขุดเสียมแล้วก็ใส่บุ้งกีแล้วใส่อะไรเขาเรียกอะไรหามกันไป เทขึ้นเป็นเป็นคูสา ดินจากนี่เทขึ้นเป็นคูสะเป็นคูสะพอพอคูสะเต็มดินก็พอดี เรียบนั่นแหละยังอยู่ทุกวันนี้เขามีอยู่หรือหน้ามันยังอยู่เหรอ
ลูกไม่เห็นนะเจ้าค่ะแต่ว่าแม่
ต้องยังไม่ยังไม่ได้เขาต้องถึงระลึกระระลึกถึงเราเป็นผู้นำเขาเนี่ยเขามาขอร้องเราเป็นผู้นำเขายอมรับหมดเลยเนี่ยเขาถึงเราจึงได้ยอมรับให้นะก็เราธรรมดาเราไปเราจะไปอะไรกับใครวะ นี่เขามาขอร้องกันทั้งบ้านเลยทีนั้นไม่ใช่ธรรมดานะขอให้เราอยู่เป็นร่มโพล่มไทรเป็นกำลังใจให้เขาเท่านั้นพอเรื่องแรงงานเขาจะจัดการเขาเองไม่ให้หนักใจจะลงแต่ท่านวะก็จริงๆนะไม่ได้หนักใจ เนี่ยถึงในเรียบมานี่คงยังอยู่เราทุกวันนี่ไม่ได้สักสี่ห้าปีเรื่องไงเรากลับไปธุระอะไรนะไปเที่ยวกรรมฐานนะท่าผ่านไปนั้นโอ้ยน้ำเต็มสระเลย <laughs> สั่งนั้นมาไม่ไปอีกอ่ะมันสาใหญ่มันจะไม่เต็มอะไรแล้วมาใครจะมาลบล้างได้ล่ะแล้วเราเป็นหัวหน้าซะด้วยสร้างสระใช่ไหมใครมาแตะไม่ได้ว่างั้นเถอะนี่สาหลวงตาวัวก็จะว่าอะไรที่ <laughs> เอาละไปละก็
โซ่นี่ว่ะที่ที่กูหนีเมืองหนึ่งอะฮะ
หมด นะ อะไร
บ้านโซ่บ้านนี้ว่ะฮะที่ที่ว่าอาจารย์เล่านิทานกูหนีเมืองหนึ่งอะฮะที่นับนับกูหนีเมืองหนึ่ง
โอ้ยมันจำไม่ได้ มันจำไม่ได้
ที่เป็นว่าเป็นผู้
มันจำไม่ได้ละ
เก้าคนนะคะที่นับนับไม่ถ้วนนะคะ
นั่นละ มันจำไม่ได้มันจำไม่ได้ไปไปไปเลิกเลิกเลิกไป พูดเลยนาฬิกาจะเที่ยงแล้วนี่ยังไม่ไปไหน ไป ถ้าเราไม่รู้ไม่รู้กับพวกนี้นะมีแต่ไล่ไปไปแล้วเราไม่รู้เขาจะไปรู้ไง พอเราไปนี่มัดไว้ก็ไม่อยู่ พูดได้นะ
ไม่มีไม่มีอะไรครับ
ไปบ้านกลับสวัสดีนะ
ครับผมครับ